มาค่ะ เอื้อชวนกินชวนเที่ยววันนี้นะคะ เราจะพากันไปที่สิรินพลารีสอร์ทค่ะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่จังหวัดระยองนะคะ แล้วก็เขามีการปรับปรุง renovate ใหม่นะคะ ทำให้สระน้ำตรงกลางนะคะ จากที่เป็นแค่สระบัวธรรมดาเนี่ย ปรับเปลี่ยนมาเป็นสวนน้ำสำหรับเด็กนะคะ ที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะกับเอื้อยชวนกินชวนเที่ยวค่ะสำหรับที่สิรินพลารีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทนะคะ ที่นี่ก็จะตั้งอยู่ที่ตำบลพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ อยู่ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ที่นี่เขาก็เป็นที่ฝึกอบรมบุคลากรของทหารนะคะ ด้านปิโตรเลียม จากที่เห็นจากป้ายนะคะ แล้วก็พอเข้ามานะคะ หลังจากที่ผ่านป้อมรปภด้านหน้าว่าเราจะมาเช็คอินแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราเข้ามาที่ลานจอดรถนะคะ ที่พักก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ละค่ะ ตั้งแต่เข้ามาก็ประทับใจตั้งแต่การต้อนรับของพนักงานนะคะ พี่พี่รปภก็เข้ามาดูแลนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้สูงวัยไปด้วยนะคะ เดินเหินยังไม่ค่อยสะดวก เขาก็จะมีทางสำหรับให้รถเข็นได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สิรินพลารีสอร์ทนะคะ น้องอันตื่นเต้นมากเดินไปแล้ว ไปดูสวนน้ำนี่มีแผนที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ไม่มี
นี่ก็จะเป็น map นะคะ
เออมีหลายเลข
เขาก็จะมีทั้งวิลล่า แล้วก็มีอาคารสี่ชั้น
แม่มันมีหัวใจด้วย
อ่าน้องอันระวังรถนะคะ พี่เขาเข็นรถก่อน
มีหัวใจ
อืม ตอนนี้เขาบอกมีสระว่ายน้ำสองจุดก็คือมีจุดตรงตึกตรงนี้ อันนี้คืออะไรคะ
ก็คือ
เป็นกิจกรรมเหรอคะ
ระบายระบายแล้วชนะก็แล้วถ้าใคร่ใครระบายชนะก็แม่ก็จะผลเหมือน
ใช ใช่ก็จะได้รางวัลนะรางวัลได้ห้องพักได้บัตรส่วนลดอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าได้อะไร
อืม
ใช่
อืม
แล้วเรียกลูกนี้
อ่ะวางก่อนนะ เอาไปเลยเหรอ
เอาไปจ่ายตังค์แล้ว
อ๋อจ่ายตังค์แล้วอ๋อจ่ายตังค์แล้ว พาชมหน่อยค่ะ
ไม่อยากว่ายน้ำเป็นจะตายไม่อยากว่ายน้ำ
หืม สวนน้ำใหญ่มาก
ใช่
โอ้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
สี มีที่ระบายสีมีที่ออกกำลังกาย
อืม อืม
มีห้องมาไปดูตรงนู้นเขาจะรู้ว่าอืมอืมไม่เอา
อืม ตอนนี้เขาจะมีบอกจุดท่องเที่ยวรอบๆนี้ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างอะมีหาดนางรำ เรือหลวงจักรีนฤเบศร
ทำนังรังคืออะไรเหรอคะ
เป็นหาดชื่อเขา มีหาดเตยงาม
ง่ายใครใจ
แหลมปู่เจ้า สวนอนุรักษ์พันธุ์เต่าไร่องุ่นซิลเวอร์เลค ช่องแสมสารวัดยานสังวรสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
ให้ผมไม่หนู ไม่ผมไม่หนู
มีสนามกอล์ฟด้วย
ไหนก็
Mountain Coffee at Zoo สวนสมุนไพรสมเด็จ สวนพฤกษศาสตร์ระยอง
มีฟาร์มด้วย
ทุ่งโปรงทองเขาชีจันทร์
มีฟาร์ม มีฟาร์ม
เนาะสวิตชีฟฟาร์มเหรอลูก
หนูอยากเข้าไป
ตลาดน้ำศรีภรรยา
อ่ะมาดูว่าดูว่ามันเป็นของเล่น
อ๋อมันก็จะห่างจากที่นี่แบบในรัศมีช่วง ยี่สิบกิโลนะคะ แล้วก็เขาก็มีขายน้ำอัดลม ขายขนม
น้ำตกมันน้ำตกมันน้ำตกมันน้ำตก
อืม มีแอลกอฮอล์ด้วย
เราเลือกห้องพักแบบที่อยู่บนตึกนะคะ เป็นแบบ Deluxe ค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ห้องที่เราพักก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็พอเป็นที่บนตึกเนี่ย เขาจะเพิ่ง renovate ใหม่นะคะ ห้องก็จะดูใหม่ แล้วก็ห้องใหญ่กว้างมากค่ะ พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ห้องน้ำเขาก็จะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ ส่วนเปียกก็จะมีทั้ง shower แล้วก็ rain shower ด้วยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำแบบโถส้วมนะคะ ออกมาจากห้องน้ำนะคะ ห้องนอนเนื่องจากว่าห้องนี้เราเลือกเป็นแบบเตียงเตียงแฝดนะคะ แต่ว่ามีเด็กด้วย เราก็เลยขอให้เขาเอาเตียงมาชนกันนะคะ มีโซฟาให้ แล้วก็ออกไปดูวิวข้างนอกกันค่ะ
กว่า
เอาลงมาดูวิวกันดีกว่าว่างกว้างเลย มานอนชอบพัดตัวแหละครับ เดี๋ยวเปิดประตูดีๆปุ๊บพอช่วยเอามือออกไป
ว้าว
โอ้มีที่นั่งด้วย เห็นไหมเห็นทะเล
เอ้ยไม่นะ
เห็นสระว่ายน้ำมีสระสองสระนะคะสระตรงนี้กับสระตรงนู้น
สบายเลย นี่
นอนเลยเหรอครับ
มีสระว่ายน้ำ แต่ห้องนี้ทางริมไปหน่อยนะ ถ้าห้องทางปู่น่าจะวิววิวสวย ตอนนี้น้องอันก็กำลังจะพาไป survey นะคะ เมื่อกี้เราอยู่ชั้นสอง
แล้วเดียวก็ถึง
ใช่ขึ้นไปง่าย
อันเนี้ยเขามีให้เช่าจักรยานปั่นด้วยนะ ชั่วโมงละร้อย แล้วก็มี รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ฟิตเนส
เราไปนี่
ว้าวมีเครื่องเล่นนะคะ พอสมควรเลย แล้วก็มี ลู่วิ่งสองลูก
เอ้ยไปทางนี้นะ
ไป อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูร้านคาเฟ่ของที่นี่นะคะ นี่เราก็เดินมาทาง เอ่อ อีกด้านหนึ่งของที่เราพักนะคะ ถ้ามองเข้ามาจากตัวล็อบบี้แล้วก็เลี้ยวไปทางขวา เดินไปน่าจะสุดทางเลย เขาจะมีบอกว่าทางไปห้องอาหารนะคะ ที่นี่บริการดีนะ เมื่อกี้ตอนที่ เอ่อ ย่าลงมาเนี่ย เขาก็มารีบมาถามเลยว่าต้องการใช้วีลแชร์ไหมนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีให้บริการ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่อาจจะเดินไม่ค่อยสะดวก เขาก็มีทางลาดทางชันให้เนี่ยดูสิ ทางลาดเดินได้สบายๆเลย บรรยากาศช่วงเย็นก็คือสบาย ลมเย็น นี่จะเป็นห้องอาหารสิรินพลานะคะ อาหารเช้าหกโมงครึ่งถึงสิบโมง กลางวันสิบเอ็ดครึ่งถึงบ่ายสอง โอ้ เห็นร้านกาแฟแล้ว
ร้านกาแฟที่นี่นะคะ ก็จะอยู่ด้านขวานะคะของรีสอร์ทค่ะ แล้วก็ถ้าเลยไปอีกนิดนึงก็จะมีมินิมาร์ทด้วยนะคะ ตอนที่เราไปเป็นช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ดังนั้นเค้กเขาก็จะตกแต่งออกมาเป็นธีมของฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีทั้งบาร์ชีสเค้ก เค้กส้ม มีบราวนี่นะคะ มีบานอฟฟี่ แล้วก็มีเค้กที่น่ากิน คือเขาทำเค้กออกมาได้น่ากินมากๆเลยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็เลือกเป็นบราวนี่คิวมาค่ะ แล้วก็เค้กส้ม
ตอนนี้นะคะ สั่งบราวนี่คิ้วมา
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะมาแล้วเค้กส้มมาแล้ว
นี่พอสั่งไปอะไร
ไปบ้านนึง
มอคค่าเย็นหวานร้อน
กับเค้กส้ม
เก็บส้มให้นอนน่ารัก
เค้กส้มน่ารักจ้ะ
เดี๋ยวแบ่งกันที่ชิมว่า
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็
ไม่สระนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ มันจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีสระเด็กด้วย
เด็กใช่ปะ
ตรงสระโคมันสระเด็ก
อันนี้สระเด็กเหรอ
อืม
ฮะ
หืม
อันนี้สระเด็กเหรอ
ก็นี่เขาก็ยืนได้อยู่
อ๋อ
แต่ตรงนู้นน่าจะเป็นสวนน้ำ อันนี้ถ้าตรงมุมล็อบบี้นะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำหนึ่งอัน สวนน้ำใหญ่มาก ห้องพักบริเวณนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าพูลวิลล่า โอ้แบบใหญ่มากทุกคน โอ้น้องแอน happy เลยอะ คือแบบสวนน้ำมันกว้างแบบกว้างมหาศาลเลย นี่มีแบบโหสไลเดอร์ มีน้ำเพียบ กว้างมาก ยาวมาก หลายเมตรเลย คนเยอะเหมือนกันนะคะ คึกคักใช้ได้ จะได้ลืมเอา GoPro มาเลยเอากล้องลงน้ำไปด้วยไม่ได้นะคะ ก็คือได้ถ่ายแค่บรรยากาศตรงนี้ ตรงนู้นก็จะมีอีกสระหนึ่งที่มีสไลเดอร์อันสูงสูงสีฟ้า นี่ตรงนู้นก็มี มีอีกที่หนึ่งนะคะสระว่ายน้ำนอกจากตรงด้านหน้า แล้วก็นี่เป็น สวนน้ำตรงนี้ก็จะเป็นแบบของเล่นอ่ะ ดีงามใหญ่มากค่ะทุกคนแนะนำเลยนะคะที่นี่สิรินพลา ก็แอบเดินมาที่ริมชายหาดก่อนนะคะ ที่นี่เขามีชายหาดติดทะเลเลยที่ที่รีสอร์ทอันนี้ และตรงนี้เขาจะเรียกว่า Blue Blue Beach นะคะ อืม บรรยากาศดีมากเลย สวยงาม ชายทะเลมีชิงช้าให้ด้วยนะตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร Blue Blue Beach ก็ มานั่งทานข้าวริมทะเลได้เลย บรรยากาศดีมาก ตอนนั้นเขาก็มีแบบสนามเด็กเล่น น่าจะมีคนจองโต๊ะไว้แล้ว ที่ชายหาดวันนี้ก็ดูแบบโอเคนะ สงบดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลอด ไปสู่บริเวณของด้านในสวนน้ำกันแล้ว วิ่งไปทางนี้เลย
ถ้าเดินจากชายหาดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำตรงนี้ที่จะมีสไลเดอร์สีฟ้าจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระที่ลึกนิดนึงนะคะ จากทะเลเข้ามานะคะ ตรงพอพ้นจากสระว่ายน้ำที่มีสไลเดอร์สีฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแพลมยางค่ะ โซนสวนน้ำเป็นโซนที่น้องอันเล่นเยอะที่สุดค่ะ เล่นนานที่สุดเพราะว่าสไลเดอร์ตรงเนี้ยไม่น่ากลัวนะคะ สนุกมากเล่นได้หลายรอบเลยค่ะ จริงๆ อันเนี้ยคิดว่าเหมาะกับเด็กน่าจะไม่เกินสิบขวบนะคะ จะกำลังสนุกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าโตกว่านั้นน่ะก็แนะนำให้ไปเล่นสระน้ำที่มีสไลเดอร์สีฟ้าที่อยู่ตรงโซน ติดกับชายหาดนะคะ
นี่ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะกำลังจะมากินข้าวอยู่ที่ Blue Blue Beach นะคะ ริมทะเลของรีสอร์ทเลยเป็นร้านอาหารริมทะเล ไปดูบรรยากาศกันนะคะ นี่เขาไฟเยอะแยะเลย เราจะมีเมนูแนะนำ ขาหมูออเดิร์ฟ อืมทางเข้า อ๋อในเขากำลังตกแต่งในธีมฮาโลวีน เดือนตุลาคมนะคะ มีกุ้งปลาหมึก กุ้งเผามีเท่าไหร่
อร่อยมากอ่ะ
หอยทากมันไม่ใช่แบบนี้
หอยหวานไม่ใช่หอยทากลูก
หอยทากมันจะอร่อยกว่านี้กัน อันอันนี้เขาจับเขาจับอะไรตรงนู้นไหม
หอยหวานมันไม่ลายกระดองไม่เหมือนกันดูดิ
ลายกระดองกระดองมันนะดูกระดองมันเหมือนกัน
มีคนไม่รู้จัก หอยหวานนะ เป็นหอยทากมันใช่ไหม ได้สั่งเป็นข้าวขยำปูนะคะ ก็จะมีปูก้อน แล้วก็ข้าว แอบชิมข้าวนิดนึงก่อนข้าวยำปูก้อน ปูแบบชิ้นใหญ่มาก น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บมาก เผ็ดค่ะ แต่ก็อร่อยนะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็ คนยังไม่เยอะมาก แล้วก็เมื่อคืนฝนตก วันนี้อากาศก็เลยเย็นๆ ที่สวนน้ำเขาจะเปิดตั้งแต่ ประมาณเจ็ดโมง อันนี้ด้าน <coughs> ของเล่นอันนี้นะคะ รู้สึกว่าสไลเดอร์จะชัน ชันกว่าอันอื่นๆ เด็กเล็กจะ เล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อันนี้เล่นแล้วแบบ มันลงน้ำเร็ว อันที่สองอันนั้นเป็นอันที่ เด็กเล็กจะชอบมากว่าสไลเดอร์ไม่ชันแล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ยกเว้นอันที่เป็น rainbow อันอัน rainbow อันเนี้ยคือ อันนี้ลงแรงสุด ตอนน้องอันเล่นอันแรกก็คือ กลัวเลย ต้องปรับกันสักแป๊บหนึ่ง จะเห็นว่าน้ำแบบใสนะ ที่นี่แบบเขาดูแลดีใช้ได้เลย นี่อันนี้นะคะ อันนี้คืออันที่คิดว่าเด็กเล็กสนุกสุดแล้ว อืม อันถัดไปเนี่ยเด็กโตหน่อยจะสนุก แต่ว่าโตมากก็ไม่ work นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อ ตัวสระมันค่อนข้างเตี้ย ถ้าแบบเด็กโตมากเวลาลงอ่ะมันจะกระแทกกระแทกพื้น อันนี้ก็คือเด็กเล็กจะสนุกค่ะ เด็กเด็กสักแบบกลางๆเนาะสักประมาณเจ็ดแปดขวบเนี่ยเอออันเนี้ยสนุกเลย อืม ตอนเช้าแบบ อากาศดีวันนี้วันนี้ไม่ร้อน มีเมฆ
ถ้าเราจะใส่ไปในนั้นเราก็ต้อง
ส่วนสระนี้นะคะ เป็นสระที่ลึกที่สุดเลยที่มีสไลเดอร์อันใหญ่ แล้วก็มีสระเด็กด้วยนะ อันนี้ สระนี้ก็เด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ชอบ นอกจากนี้นะคะที่นี่เขาก็มีให้เช่าจักรยานด้วยนะคะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็นี่จะเห็นว่ามีเลนจักรยานนะคะ แล้วก็มีเลนให้สำหรับเดินด้วยนะคะ ดีมาก เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งทั้งแบบ ทางคนเดิน สีชมพูก็เป็นทางคนเดิน สีฟ้าก็เป็นจักรยานนะคะ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะติดกับชายหาดเลย บรรยากาศดีสุดๆนะคะ ที่ระยอง เดี๋ยวจะไปทานข้าวเช้าแล้วนะคะ ข้าวเช้าที่นี่ก็จึ้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เขามี เป็นอุปกรณ์ผลิตน้ำมันดิบนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินจากชายหาดไปทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของรีสอร์ท บรรยากาศดีมีที่จอดรถเยอะเลย ถ้าจากด้านนี้ก็คือพูลวิลล่าอยู่ด้านขวานะคะ แล้วก็โซนเด็กเล่นก็จะอยู่ด้านขวาเหมือนกัน
เดินอ้อมมาถึงห้องอาหารเช้าแล้วค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็มีครบตามมาตรฐานนะคะ มี station ของไข่นะคะ ไข่ดาว ออมเล็ต ส่วนด้านในห้องแอร์เขาก็จะมีลายบุฟเฟ่ให้นะคะ มีทั้งเป็นกับข้าวอาหารไทยนะคะ ทานกับข้าวสวยค่ะ แล้วก็ไปพักสองคืนเมนูอาหารตรงนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ นอกจากนี้ก็มีไส้กรอกมีแฮมด้วยนะคะ นอกจากข้าวสวยก็มีลายเป็นกับข้าวของข้าวต้มขาวด้วยนะคะ ขนมหวานผลไม้เขาก็มีให้นะคะ ขนมปังปิ้ง แยม คอนเฟลกสำหรับเด็กๆนะคะ มีนม มีสลัดบาร์ด้วยค่ะ ด้านนอกก็จะมีเขาเรียกว่าโกซีรีนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเสิร์ฟมีไข่ลวก แล้วก็พวกเมนูกาแฟโบราณนะคะ ชาเย็นชาร้อนค่ะ คราวนี้ถ้าจะพักที่รีสอร์ทอย่างเดียวก็อาจจะเบื่อใช่ไหมคะ คราวนี้ Aeuy ก็เลยมีจุดแวะอื่นๆด้วยนะคะ ระหว่างที่ไปพักที่นี่ สามวันสองคืนค่ะ ที่นี่ก็คือ Mountain Coffee at Zoo ค่ะ เป็นคาเฟ่ร้านอาหารที่อลังการมากๆเลยค่ะ พื้นที่เขาใหญ่มากนะคะ ส่วนที่ตรงร้านอาหารเนี่ยเขาก็ทำเป็นมุมจุดถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะคะ มีที่นั่งทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor นะคะ
เขาก็ทำดีนะ
เมนูเค้กเขาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ขนมแล้วก็มีอาหารด้วยค่ะ เราสั่งสเต็กข้าวผัด สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ซีซ่าสลัด พิซซ่าฮาวายเอียน แล้วก็สเต็กแซลมอนค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีร้านอาหารแล้วเขายังมีโซนที่เป็นสวนสัตว์ด้วยนะคะ สวนสัตว์ที่เนี่ยสำหรับผู้ใหญ่จะมีค่าเข้าท่านละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ว่าเด็กเข้าฟรีค่ะ ผู้สูงวัยก็เข้าฟรี พื้นที่กว้างใหญ่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แล้วก็มีสัตว์ให้ดูเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็มีให้อาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของนกกระจอกเทศม้าลายค่ะ มีควายเผือกด้วยนะคะ แล้วก็มีคาปิบาร่า คราวนี้ก็มีเรื่องไม่คาดฝันค่ะ เพราะว่าฟ้าครึ้มมากนะคะ คราวนี้พอเดินไปปรากฏว่า ฝนตกหนักมากค่ะ
นี่นะคะเป็นผู้ประสบภัยครับฝนตกหนักมาก เปียกเลย จริงๆ ถ้าไปสุดด้านโน้นนะเขามีจระเข้ด้วยแต่ว่า เดินไปไม่ได้ไม่มีลม ฝนตกจ้า ไปดูกระต่ายแทนแล้วกันตรงนั้น จบเลย นี่น้องอันดูเต่า มีกระต่ายด้วย โอ้ยตัวนี้เปียก แล้วมีกระต่ายตรงโน้น ส่วนตรงนี้เป็นตัวอัลปาก้านะคะ เดี๋ยวนั้น มีหลายตัวเหมือนกันนะ นี่อยู่นี่อยู่นี่อัลปาก้า แกะ แกะลูกแกะ ร้องใหญ่เลย
ที่นี่เขาก็มีบริการให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ ก็จะซื้อชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สำหรับจุดเช็คอินที่แถวนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คืออาคารนิทรรศน์พรรณพฤกษาอยู่ที่ พี ที ที แอล เอ็น จี นะคะ ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปกับดอกไม้เมืองหนาวสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเอื้อก็แนะนำให้มาถ่ายรูปที่นี่ก่อนนะคะ สำหรับผู้สูงวัยหรือว่าคนที่ต้องใช้วีลแชร์นะคะ สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะให้มาจอดรถด้านหลังค่ะ ซึ่งจะมีทางสำหรับรถเข็นวีลแชร์เข้าได้สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ในการเดินเข้าชมอาคารนี้จะต้องผ่านด้านด้านหน้านะคะ ซึ่งเอ้ยเคยมีรีวิวเกี่ยวกับที่นี่ไว้แล้วนะคะ ก็ลองจิ้มไปที่ลิงก์ที่เอ้ยแปะไว้ได้เลยนะคะ ข้างในนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะคะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาบวกลบนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนขายด้วย แล้วก็มีขายดอกทิวลิปดอกละ ห้าสิบ บาทด้วยนะคะ ก่อนมาก็แนะนำให้เช็ควันหยุดด้วยนะคะ จะปิดทุกวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็เปิด เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมงนะคะ ร้านอาหารเย็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลยค่ะ ร้านนี้ก็คือ Crab House นะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่บรรยากาศดีมาก แนะนำว่ามาช่วงเย็นๆนะคะ ก่อนพระอาทิตย์ตกจะได้วิวสวยเลยค่ะ อันนี้เรามามืดไปนิดนึงนะคะ มองไม่เห็นวิวทะเลแล้ว อาหารอร่อยมาก แนะนำเลยค่ะร้านนี้ อร่อยทุกเมนูจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากอาหารคาวแล้วเขาก็มีเป็นโซนคาเฟ่ขายไอศครีมนะคะ เป็นร้านขนมหวานนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เป็นไอศครีมเจลาโต้นะคะ ร้านนี้ recommend เลยค่ะ Crab House ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Aeuy ชวนกินชวนเที่ยวพาเที่ยวที่สิรินพลารีสอร์ทจังหวัดระยองนะคะ พร้อมกับจุดเช็คอินรอบๆนะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปจาก Aeuy ชวนกินชวนเที่ยวนะคะ